ครับ นกน้อยทำรังแต่พอตัว อลองไปสังเกตแล้วกันไม่มีนกตัวไหนเนี่ยเวลามันสร้างรังออกไข่ออกลูกออกหลานเนี่ย มันจะสร้างรังแบบ เกินตัวมันอะมันไม่มีอะไปดูก็ได้จะเป็นนกตัวใหญ่นกตัวเล็กเนี่ย เวลาสร้างรังเพื่อจะออกไข่เนี่ยแล้วก็ฟักไข่เนี่ยมันจะสร้างแค่พอดีตัวมันเท่านั้นแหละ มันไม่ได้สร้างใหญ่เกินตัวหรอกสมมตินก นกกระจิบอ่ะนกกระจิบนกกระจอกมันก็สร้างรังแค่กำปั้นมือเราเท่านั้นแหละแค่นั้นแหละนะถ้าเป็นนกตัวใหญ่ล่ะเป็นนก เอ่อนกพิราบล่ะมันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยใหญ่เท่าชามอ่ะเท่าชามที่เรากินข้าวเนี่ย นะชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันก็แค่นั้นน่ะแค่ตัวแบบเท่านั้นแหละ นะแค่ตัวมันสำหรับการออกไข่แล้วก็ฟักไข่เท่านั้นเองนะมันจะไม่ได้สร้างแบบ เอ่อเท่ากับ กระมังซักผ้ามันไม่ได้สร้างแบบนั้นนะมันจะสร้างแต่พอตัวของมันอันนี้คือหลักของโลกนะครับมันมีความหมายอย่างไรเล่านะ ก็คือมันไปตอบโจทย์ในเรื่องของ อความ ความโลภความหลงนะความโลภความหลงของมนุษย์ก็คือมนุษย์เนี่ย เวลาจะสร้างบ้านก็ดีเนี่ยจะซื้อบ้านก็ดีเนี่ย อชอบซื้อบ้านหลังใหญ่ นะหลังใหญ่หลังโตนะเพื่ออะไร เพื่อแสดงความ ร่ำรวยนะแสดงความร่ำรวยแสดงความถึง การมีฐานะนะแต่ลืมคิดไปว่าต่อไปในการภายหน้าเนี่ย ถ้าเราจะต้องซ่อมแซมเนี่ยแล้วมันจะซ่อมได้หรือเปล่าเพราะว่าบ้าน ที่เราซื้อเนี่ยพอสักสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีมันก็จะต้องผุพังต้องเสื่อมสลายลงไปตามกาลเวลาของมันมันเป็นวัฏจักรเกิดดำรงอยู่แล้วก็สิ้นสุดเนี่ยเมื่อถึงเวลามันพังเนี่ยแล้วจะซ่อมเนี่ยจะมีทรัพย์ไปซ่อมหรือไม่ในช่วงอนาคตนั้นลืมคิดไปเพราะอะไรเพราะเป็นความหลงนั่นเองคือหลงทางขาดสติขาดสติแล้วก็ปัญญาวิธีคิดนั่นเอง แล้วพอท้ายที่สุดเนี่ย มันซ่อมไม่ได้มันก็ผุพังลงมาแล้วผลสุดท้ายก็มานั่งทุกข์เพราะว่าบ้านพังหมด พังหมดแล้วซ่อมไม่ได้มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความไม่สบาย